วันนี้เราอยู่ที่แปลงผักพี่ปานเนาะก็จะอยู่ในสวน สวนผัก อันนี้ก็จะเป็นค้างบวบ ผสมกับค้าง ผัก ปลังเนาะ ผักปลัง นี่บวบ อันนี้จะเป็นบวบเหลี่ยมเนาะทุกคน บรรยากาศก็ยามเย็นยามเย็นบ้านพี่ปาน นี่ อันนี้จะเป็นผักปลังเก็บดอกเนาะ ก็ แกงส้มอยู่ในค้างเดียวกันนี้แหละ สวย นี่เนาะ ค่ะ บรรยากาศดีมากเลย มา เดินทะลุมาตรงนี้ เดินทะลุมาตรงนี้ก็จะเป็นผักสวนครัวเนาะ นี่ผักสวนครัวก็จะมี เดี๋ยวนะ ก็จะมีผัก ก้านจอง แล้วก็ผักปังเก็บยอด เนาะเดี๋ยวพี่ปานกับกล้องดีกว่า